เพิ่นนอนทันได้ตื่นตัวอ้าย แน่
สวัสดีครับ
ว่าแล้วออกกล้องต้อง
อย่ามาฉุนจัน
สะบัดผม <laughs> ครอบครัวจุนจาน
ไปออกฉากแรกอะไร รอบนี้ว่าต้องยานมิส รอบนี้ว่าต้องยานมันมีซื้อได้นักแสดงมีซื้อเบิร์ดเด้อ แต่งเสื้อเบิร์ดแล้วจากหมูจากหมาจากแมวเอาโลด
โว
บ่ถามเรื่องนั้นดอกเอก
ซิโนแวคจ้าเอา
อืม
โอ้มันแพ้บ่แม่ ไอเอกกี้คือขอบตาดำแท้ <laughs> โอ้ย คืออยู่ไกลคักแท้
มาเที่ยงวันทันเหตุยังอยู่บันทังนั้น
<laughs> ข่าวเที่ยงวันทันเหตุ
นักแสดงกำลังจะซ่อม
ไอายเล่าให้ฟังแหน่ สุดเพชรนะ
ก่อนนะ ว้าวความในไขความแท้
สวัสดี <laughs>
ว้าวความในไขความแท้มันมาแง่ในดวงจิต เดี๋ยวนี้วีรชนคิดพิษเสน่ห์มันรุ่มเรา พี่นี่มาเห็นเจ้าสิขอเอาไปซ่อนบอน เนตรวิไลงามงอนตอนนี้พี่พร้อมแล้วสิเอาเจ้าก็สู่วัง
โอ้ยสะอ่อนเสียง
พระองค์ก็สร้างเบาหาเรื่องไปทางผิด เนตรวิไลบ่เคยคิดแม่นผู้ใดชวนเจ้า